ครับก็ท่านผู้บริหารที่เคารพทุกคนนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการผู้จัด กิจกรรมกศน Challenge นะครับ ก็จะมีการจับฉลาก นะครับ เพื่อที่จะจัดลำดับนะฮะจัดลำดับในการที่จะให้น้องนะครับนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม Challenge นั้นได้สัมภาษณ์นะครับ โดยคณะกรรมการนะครับทั้งนี้ผมก็จะจับฉลากขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าได้ของอำเภอไหนนะครับ ก็จะเป็นลำดับและเวลาที่ระบุตามนี้นะครับผมจะเริ่มเลยนะครับลำดับที่1ครับผมจับขึ้นมาได้ เป็นกศนเมือง1ครับ ครับ เมือง1ครับ ต่อเลยนะครับ ต่อไปเป็นกศนอำเภอ สบปราบครับ สบปราบครับ ต่อไปเป็นกศนอำเภอเมือง4ครับ ต่อไปเป็นของอำเภอเมืองปานครับผม ต่อไปเป็นของอำเภองาว นะครับ ต่อไปเป็นของอำเภอกอคาครับผม ต่อไปเป็นของอำเภอห้างฉัตรครับ ห้างฉัตร ต่อไปเป็นของอำเภอเถินครับผม ต่อไปเป็นของอำเภอแม่เมาะ แม่เมาะครับ ต่อไปเป็นของอำเภอวังเหนือครับผม และต่อไปเป็นอำเภอเมืองสามครับ อำเภอเมืองสาม ต่อไปเป็นกศนแม่ทะ และ ตามด้วยกศนแจ้ห่มกศนแจ้ห่มนะครับกศนอำเภอแม่พริก แม่พริกนะครับ และสุดท้ายคือกศน.อำเภอเมืองลำปาง2ครับผม ก็อยากจะให้ผู้บริหารได้ แจ้งนักศึกษาที่เป็นนักร้องแล้วก็หางเครื่องนะครับได้ standby ไว้ที่อำเภอเราจะมีการสัมภาษณ์โดย ซูมนะครับผม ครับผมแล้วก็ ขอให้ ดูเวลานะครับในการที่จะ รอคณะกรรมการสัมภาษณ์นะครับผมนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม